การกลับตัวนั้นง่ายมากครับผมใช้เท้ากั้นบอลแล้วก้าวข้ามแล้วก็ดันออกไปนะครับ มันจะมี3กั้นก้าวแล้วก็ดันออกไปนะครับผม กั้นก้าวแล้วก็ดันออกไปครับผม อีกเทคนิคนึงนะครับของการกลับตัวด้วย outside hook หรือเกี่ยวด้วยข้างเท้าข้างนอกในการกลับตัวนะครับ อันเมื่อสักครู่ก็คือกั้นนะครับก้าวแล้วเราก็ดันออกไปนะครับ ซึ่งเราจะทำเหมือนเดิมครับคือกั้นก้าวแทนที่เราจะดันครับไม่ดันครับเราก็เกี่ยวกลับไปในทิศทางที่เราต้องการไปในตอนแรกครับผมกั้นแล้วก็ก้าวแล้วก็เกี่ยวครับผมกั้น นะครับ สามารถผสมผสานกันได้ครับ สลับกันไปกับท่าแรกของเรานะครับ ซึ่งจะทำให้คู่ต่อสู้นั้นอ่านได้ยากครับว่าเราจะไปหรือเราจะกลับครับผม